สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้บักหลากลับมาในรูปแบบเณรน้อยครับ จำได้กันบ่ครับ เณรน้อยเป็นตาฮักเป็นตาฮักครับ เป็นตาฮักบ่ครับทุกคนอ้วนตุปุตุปุอยู่ครับ หลารวบรวมคลิป เณรน้อยมาให้มึงนะครับ ตอนนี้ก็นั่งสันเขาอยู่ครับ อันนี้ก็ถึงเวลาไปส่งยานะครับ ส่งยาไปสวรรค์ครับ ย่างประมาณกิโลหนึงนี่แหละครับ อีตาลาก็เต็มที่ครับ หอบกินครับย่างเหยียบขี้โคลนขี้ควายไปนั่นแหละครับ อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ต่อไปก็มานั่งสวดทำวิธีครับ บักหลาก็เฮ็ดปากมุบมิบมุบมิบตามพระอาจารย์เพิ่นนั่นล่ะครับ ท่องบ่ได้นั่นนะก็ได้ซองหลายเติบอยู่นะครับทุกคน สวดเสร็จแล้วก็มาโยนทานกันครับ ทีแรกก็ว่าสิเก็บอยู่ทางล่างนี่แหละครับ แต่ว่าบ่ได้ครับ เป็นเณรครับ เป็นเจ้าภาพครับ ก็ต้องโยนทานอยู่ข้างบนครับ สิไปเก็บนำเด็กน้อยบ่ได้เด้อครับ อันนี้ก็เผาเสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมกลับบ้านกันครับ เป็นมอไซค์ไปบ้านนั่นแล้วครับ เกือบแม่นจีวรบินครับ <laughs> นี่ก็มาเก็บกระดูกย่าครับ ตอนค่ำๆครับ เก็บเสร็จแล้วก็กลับบ้านครับ เล่นกับน้องน้อยจักหน่อยครับ น้องน้องน้อยก็หยุมหัวพี่เณรนี่แหละครับหอมซื่อๆก็หยุมหัวพี่เณรครับ น้องก็ได้ พอเช้ามาก็ตักบาตรครับ ตักบาตรเสร็จแล้วก็มานั่งฉันข้าวครับ เสร็จแล้วก็ไปสึกครับ มีแค่นี้แหละครับ รวบรวมคลิปมาให้มึงซื่อๆนี่แหละครับ ไปเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ทุกคนเลยนะครับ